ครับอาจารย์ไปยังอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปเลี้ยงลูกชิ้นครับ
ใครเลี้ยง
ผมนี่แหละ
ใครจะเลี้ยงวันนี้
วันนี้ผมจะเลี้ยง
โอ้โหไปดูอะไรมา
<laughs> รวยไปสาดดินที่บ้าน
ไปตักดินมา
นี่ไง
ได้กี่บาทวันนี้
ร้อยเดียวครับ
ไหนดูดิตังค์100เป็นไง
แบงค์นี่ไง นี่ไง
โอ้โห
ร้อย
ไหนได้กี่บาท อ๋อตักดินมาได้100จริงเว้ย
จริงครับจริง
แล้วจะเลี้ยงอะไรผมวันนี้
เลี้ยงลูกชิ้นไง
โอ้ฝนจะตก <laughs> ละมั้งเนี่ย
<laughs>
โอ้ทำไมใจดีจัง
ไปยังอ่ะ
กินลูกชิ้นนะวันนี้นะ
ให้อาจารย์เลี้ยง
ครับ
ครับ
FC ครับวันนี้อาจารย์เก่งไป ตักดินมาได้ทำงานมาได้100 ตักดินล่องสวนใช่ไหม
ที่บ้าน
พาไปกินอะไรนะ
ลูกชิ้น
พากินลูกชิ้นนะครับโอ้โห
นี่ไง นี่
ฝนจะตกแน่ดูแล้ววันนี้
ปวดฟัน <laughs> ปวดฟัน
อะ
ปวดฟัน
เป็นไร
เหงือกกันบวมไง หลายวันแล้ว
อ๋อทำไมไม่ไปหาหมอ
ยังครับยังไปพรุ่งนี้ ลูกชิ้นลูกชิ้น
ไป
ไปลุย
ลุย
เลี้ยงไป
เหมาเลย
พ่อค้า งง เขามีคนเลี้ยง
ใครจะเลี้ยงกันแน่
<laughs>
ฮะ
เนี่ยคนเลี้ยง
เร็ว
อะไรเจ๊เก่ง
อ่ะ
อ่า
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
มาดิเร็ว
ลูกชิ้นฟรี
มาสั่งดิ
ลูกชิ้นฟรีนี่ไงต้องซื้อดิเว้ยมีตังค์เปล่า
เนี่ย ให้อาจารย์เลี้ยงอ่ะ
เขาจะเลี้ยง พอมาถึงนี่บอกจะให้ผมเลี้ยงเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นบอกจะเลี้ยงผมไปตักดินมาได้100
เก่ง
ไม่กินอ่ะ
เอาทำไมไม่กินวะ
ปวดฟัน
เอาเร็ว ไม่ใช่แล้วถ้าผมเลี้ยงจานกินไหม
กิน
เอา
<laughs> กินหมูยอไง ปวดฟัน
ถ้าเขาจะเลี้ยงผมเขาปวดฟันแต่ถ้าผมจะเลี้ยงเขาเขากินได้มาจะเอาอะไรมาเลี้ยงเต็มที่เลยวันนี้มา
เอาหมูยออันหนึ่ง
หมูยอ โอ้ยเจ็บตัว
อาจารย์เก่งมากินลูกชิ้นนะครับวันนี้ ตอนแรกบอกว่าจะพาผมมาเลี้ยงพอมาถึงบอกจะให้ผมเลี้ยง อ่ะ
เอากี่ไม้เก่ง
เลี้ยงก็เลี้ยงเอาไหนเร็ว
กี่ไม้
หนึ่ง
ไหนชี้อย่างเดียวเลย
หมูยอนี่ไง
มันเป็นแหนมนี่หมูยอที่ไหนนี่หมูยอฝั่งนี้ เนี่ย เอากี่ไม้
สอง
สองเองอ่ะ
พอแล้ว
โอ้โห
เอาเยอะดิเอาอีกเอาอีก
สามก็ได้สามไม้
สามก็ได้
สามก็ได้
โอเค ฝนมาแล้วเร็ว
ลูกชิ้นเจ้าเดิมนะครับพี่พัด สาย3นะฮะ
ขายสามฟรี
โฆษณาให้เขาหน่อยดิ
ขายดีขายดี
ค้ามาเยอะดิเก่ง
ลูกค้ามาเยอะๆจะได้ซื้อได้เร็ว
เออ
จะได้หมดเร็วๆตอนนี้ฝนมาแล้ว ฝนมา
สามไม้เองเหรอ
สามไม้ ตัวก็สามไม้
อิ่มเหรอ
อิ่มสามไม้อิ่มแล้วปวดฟัน
เดี๋ยวเลี้ยงวันเนี้ย ผมเอาเนี่ย อะไรเนี่ย
เยอะ
เกี๊ยว2แล้วก็
แล้วน้องดาวไม่กินเหรอ
อะไรอ่ะ จานมาโฆษณาให้เขาหน่อยเร็ว แล้วก็ไอ้ ลูกชิ้น1แล้วเอ็น1ฮะ
หมูธรรมดา
แล้วก็เอ็นโคนาหน่อยเร็วอาจารย์เก่งพี่พัดเข้าใจดีนะของก็ถูกนะไม้ละ5 บาทเอง
ของใจดีด้วย
น้ำจิ้มอร่อยด้วย
อร่อยด้วย
สะอาดสะอ้านเนี่ยร้านเขาเนี่ย
สะอาดดีด้วย
ดูแตงกวา
แตงกวาอร่อยด้วย
เอาแล้วทำไมอยู่ในบอกสกปรกเมื่อกี้ พอถึงนี่บอกสะอาด
ไม่ใช่สกปรกไม่ใช่หรอก
<laughs>
เราสกปรก
เราน่ะสกปรกใช่ไหม แต่ร้านลูกชิ้นเขาน่ะสะอาด นี่น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยนะฮะ
ป้า
จาน
ป้า
จานเก่ง
ป้า
น้ำมันนี่ใสยังกับน้ำตกเลยนะครับ
น้ำตกกินได้เลย
ขาวโบ๊ะนะฮะเพราะเราใส่อะไรนะสารส้มเหรอ <laughs> อาจารย์
อร่อยมากเลย เออ
น้ำมันนี่ พี่พัดก็เปลี่ยนทุกวันไหมอย่าไปเคาะดิ
อืม
อาจารย์ น้ำมันนี่เห็นไหมเขาใสมากเลยเนี่ยอาจารย์เร็ว โคนาให้พี่พัดหน่อย
ได้
แล้วไปไหนมาเนี่ยเล่าให้พี่พัดฟังเลย
ไปสาดดินที่บ้านมาก็เลยมานี่อาบน้ำแต่งตัว
แล้วลูกชิ้นนี่กินทุกวันไหม
กินทุกวันพรุ่งนี้ก็กิน
ของผม20ของจานเก่ง 15รวมเป็น35
เก่ง
บาท ใครมีตังค์สดก็เซ็นไม่ได้นะสแกนได้นะ
อืมครับ
คนนายเข้าหน่อยเร็ว
ขายดีขายดีวันนี้
ขายดีขายดีอย่างเดียวเลย เอาถือเลยไม้ถือเลย ถือไม้เลย
ขายดีขายดีวันนี้
ชิมโชว์ดิ
อร่อยปวดฟัน
ดูไอติมเนี่ย
ฮะ
ปวดฟัน
ปวดฟันเลยเก็บไว้ทำไม ให้พี่พัดถอนให้ไหม ฮะ ร้านอยู่ที่ไหนเร็ว
ที่โรงเรียนคลองพรมนี่ไง
การได้เก่ง
โอ้โหแล้วมีปัญหาอะไรกับครูได้ข่าวมีปัญหาอะไรกับพอ
เอาตังค์ที่โรงเรียน
เอาตังค่าอะไร
ค่าไปทำงานที่โรงเรียน
ทำตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำตั้งแต่วันลาออกแล้วจากโรงเรียน
<laughs> ตั้งแต่เราออกจากโรงเรียน
ต้องไปเคลียร์ให้รู้เรื่องก่อนผอโรงเรียนก่อน
กี่ปีแล้ว
ไปเคลียร์เขาหน่อย
กี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเขาจะเปลี่ยนผอเขาเปลี่ยนกี่คนแล้วเพิ่งมาทวงเขา
เอาไหนไม่รู้
<laughs> ฮะ
ปวดฟัน
ผอเปลี่ยนกี่คนแล้ว
หลายคนแล้ว
แล้วจะมาทวงเขาเขาจะรู้เรื่องเหรอ
รู้เดี๋ยวไปคุยกับเขา
อาจารย์เรียนจบจากเรียนอะไรของผมเนี่ย
โรงเรียนคลองพรม
เรียนจบปอะไร
ป.4
ป.4 ทำไมถึงจบแค่ป.4 อ่ะ
ได้เมียแล้วก็เลยออก
อ๋อ
นี่
<laughs> ได้เมียคาโรงเรียนเลย
ออกจากเรียนเลย
อ๋อได้เมียตอนอยู่ป.4 เขาเลยไล่ออกอ่ะ
ป.4
ฮะ
ป.4
เอาไม้เสียบหน่อยเลย
ไปตกนะ
ฮะ
ป.4
จบป.4 อ่ะทำไมถึงออกอ่ะ
ออก
ได้เมีย
ได้เมียออก
แล้ว มีความสามารถพิเศษอะไรไหมเนี่ย
ยัง
เต้นโชว์หน้ารถลูกชิ้นได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
ใส่น้ำจิ้มหวานไปเหรอ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็มีน้ำจิ้มหวานนะ
ใช่อร่อยด้วย ไม่กินบอกไม่เจ็บฟัน
แล้วเก็บไปกินตอนไหน
เดี๋ยวให้มันหายร้อนก่อน
ทำไมไม่ไปหาหมอล่ะอยู่เด็กอนามัยไม่ใช่เหรอแล้วปวดฟัน
ใครอยู่
ให้หมอถอนฟัน
ให้หมอถอนให้เลย จะถอนแล้วจะอุด โอ้โหจะไปอ้าปากแล้วก็ น้ำลายกระเด็นลงไอ้ ถ้วยน้ำจิ้มเขา
เออคุยอะไรลักหนา
ราดเลยลูกพี่ นี่น้ำจิ้มเผ็ดๆเลยครับเนี่ยของผม แต่อาจารย์เก่งเขากินเผ็ดไม่ได้ก็มีหวานนะครับ ขอบคุณ FC ที่รับชมรับฟังและกดติดตาม
ติดตามผมด้วยเอาไปกิน
ติดตามอะไรเราไม่มีอะไรเขาติดตามเลยให้พูดอะไรก็ไม่พูด อ่ะ ไม้ละ10 บาทก็มีนะครับไม้ละ5 บาทก็มี
มา5 บาทก็มี10 บาทก็มี20
สดๆเลย
บาทก็มี
อร่อยไหม
อร่อยมีหมดแหละ
แล้ววันนั้นบอกไม่อร่อย
อร่อยไม่กินหรอก
ฮะ
อร่อยไม่กินฝนมาแล้ว
แล้ววันนั้นบอกไม่อร่อย อาจารย์เก่งเป็นอะไรกลัวฝนเนี่ย แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
อันเนี้ย
แม่กินลูกชิ้นตรงนี้เหรอ
อร่อยนะ
ฮะ
เนี่ย
อร่อยไหม
ผมใช้แบตเนี่ยแบตไปแล้วเนี่ย
ทำไมต้องแอบกินตรงนี้ กลัวใครแย่งกิน อาจารย์
เขามาขอเข้าห้องน้ำบอกเข้าไม่ได้บอกว่า ลูกเขามาเข้าห้องน้ำที่บ้านมีมันไม่เข้าห้องน้ำเออไปประหลาด
เอา
เขา
ก็
ว่า
คนเราก็ต้องมีน้ำใจเดี๋ยไม่เป็นไรหรอก
ใช่
ก็แบ่งๆกันเข้าไป
ใครจะเข้าก็เข้า
อาจารย์จะเก็บไว้กินเองเหรอ ฮะ <laughs> ห้องน้ำจะเก็บไว้กินเองเหรอ
เนี่ยเครื่องนี้ก็มีเนี่ยมันชาร์จไม่ได้
โอ้โหโทรศัพท์เยอะจัง
มันใช้ได้แค่เครื่องเดียวอาจารย์
หนึ่งเครื่องสองเครื่อง power bank อีกโอ้โห โทรศัพท์เยอะเนาะ
เนี่ยเบอร์เมีย
ทำธุรกิจอะไรครับ
เนี่ยเบอร์เมีย
ไหนเบอร์เมียอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
โทรไปเขารับไหม
ครับ ต้องเอาซิมเขาใส่
โอ้โหมีเมียด้วย
เนี่ยชื่อเขา
แล้วทำอะไรเลี้ยงเขา
ก็ช่วยกันเลี้ยง
เมียชื่ออะไร
ชื่ออะไรไม่รู้อาจารย์ต้องดูเอาข้างล่าง
เมียยังไม่รู้จักชื่อตัวเองอีกเหรอ
ชื่อนี่ไง
เมียตัวเองยังไม่รู้จักชื่ออีกเหรอ
เนี่ยชื่อเขา
อ๋อชื่อมีนาคม
ครับผม
ชื่อนางสาวมีนาคมใช่ไหม
นางสาว
เออนางสาวมีนาคมเนี่ย
นางสาว
เออเมียชื่อมีนาคม
เขาสวย
สวยไหม
สวย
อยู่ที่ไหน
อยู่สายสอง
บ้านอยู่ไหนสายสองอ่ะ
สายสอง
เขาทำงานอะไร
ทำงานแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านใช่ไหม
แม่บ้าน
เออ
เขาโทรหาผมอยู่
โทรมาทำไม
โทรมาคุย
โทรมาให้บอกเติมเน็ตให้เหรอ
ใช่
แล้วเราเติมให้เขา
ผมไม่เติมผมไม่ใช่เน็ตของผม ผมไม่เติมตังค์ให้เขา
ไอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้เขียวๆเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไอ้ไหน
นั่นแหละเขียวๆอ่ะก้อนเขียวๆอ่ะ
ไอ้แบงค์
ไอเวอร์แบงค์ มันเป็นยังไง
มันชาร์จไฟอ่ะชาร์จแบตเตอรี่อ่ะ
อ๋อเขาเรียก ไอเวอร์แบงค์
ไอ้แบงค์
อ๋อ
มาแล้วอาจารย์
ใครมาอีกอ่ะ
มาแล้ว คนที่เดินอ่ะ
กินเลยลูกชิ้นนะ
ไม่กินเหรอจะไปนู่นอ่ะไปที่เก่า
กินเลย
น่าจะลาไปนู่น
ไปทำไมอ่ะ
ไปช่วยเขา ไปเก็บร้าน
ไปดิไป จานไปเลยผมไม่ไปอ่ะ